พามาแกะดูภายในนะครับของเครื่องเล่น CD Audio สัญชาติเดนมาร์กนะครับ THULE CD-100 นะครับตัวนี้นะครับ Make in Denmark นะครับภายในนี่อุปกรณ์เนี่ยสุดยอดเลยนะครับเสียงดีมากๆนะครับรุ่นนี้แนว high-end เลยนะครับด้านหลังมีแจ็ค XLR output ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับภาค D2A ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับใช้ของ Crystal Semiconductor ของอเมริกานะครับ CS 4303 KP นะครับเป็น D2A 18 บิตนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุด digital filter นะครับกรอง jitter ต่างๆนะครับกรองเสียงนั่นเองนะครับก่อนที่จะส่งมาเข้าภาค audio นะครับภาค audio ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆสุดยอดมากๆเลยนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Op Amp Output นะครับ ส่วนชุดหัวอ่านนะครับด้านล่างก็จะเป็นพวก servo decoder ต่างๆจะอยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับจะใช้หัวอ่านนะครับ CDM 12.4 นะครับ ของ Philips นะฮะ Philips Marantz ก็ใช้แบบนี้นะครับพวกเฟืองต่างๆก็ชอบเสียนะครับอาการเสียประจำรุ่นของรุ่นนี้เลยก็คือเฟืองขับถาดชอบแตกและเครื่องชอบไม่อ่านนะครับเครื่องไม่อ่านก็เกิดจาก อย่าเพิ่งฟันธงว่าหัวอ่านเสียนะครับให้เราเปลี่ยน C ด้านล่างก่อนนะครับจะมี C ด้านล่างอยู่5ตัวนะครับตำแหน่งนี้นะครับนี่ฮะตำแหน่งนี้แล้วก็ตำแหน่งข้างหัวตัวนี้แล้วก็ตำแหน่ง2ตัวอยู่ด้านนี้นะครับจะเป็นชุดจ่ายไฟนะครับ อยู่5ตัวนะครับให้เปลี่ยนเลยนะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับภาคจ่ายไฟก็จะอยู่ด้านหลังนะครับนี่นะครับให้ดูเลยนะครับเป็นงานสวยๆเลยนะครับนี่เป็นสวิตช์ชุดสวิตช์ไฟของเขาเห็นไหมฮะสวยมากเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับเห็นไหมฮะ เป็นงานระดับ high-end ของเขาเลยนะครับนี่ฮะ Make in Denmark เห็นไหมเขาเขียนไว้ Make in Denmark นะครับสุดยอดมากนะครับเสียงดีรายละเอียดดี18บิตนะครับตัวนี้18บิตนะครับถ้ากลไกเข้าออกต่างๆอะไรมีนะครับพวกนี้ใช้เฟืองเข้าออกแบบ ของแบบชนิดเดียวกันกับของพวก Marantz นะครับพวก CD 5363นะครับแบบเดียวกันเลยนะครับกลไกต่างๆนะครับแต่หัวอ่านเขาจะใช้ 12.4 นะครับประมาณนี้นะครับการเล่นการอะไรก็คลาสสิกมากนะครับพวกตัวเลขต่างๆนะครับทำงานแบบคลาสสิกนะครับนี่เป็นตัวเลขแบบคลาสสิกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะปิดเป็นนี่ฮะเห็นไหมครับสวยนะครับเป็น LED 7 segment นะครับสวยมากนะครับสวยมากนะครับ เครื่องต่างๆก็สุดยอดนะครับ ถ้าใครมี CD รุ่นนี้นะครับก็ส่งมาทำการตรวจซ่อมตรวจเช็คได้นะครับซ่อมได้อะไรมีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับใช้ได้เลยนะครับตัวนี้หัวอ่านมีเฟืองมีนะครับทุกอย่างนะครับนี่ครับภายในก็เอามาให้ดูกันนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม